อ่ะ เจอ เดี๋ยว คุยนิดหน่อยจะถามอะไร อ่าเอาเก้าอี้มา เออเออเออ จะไปไหนเนี่ย
ก็เดินเร่ร่อนไปทั่วครับหลวงพ่อ
เดินเร่ร่อนไปทั่ว ฟังง่ายดี เอามุมนี้ดีกว่านะ เอาตรงนี้นี่นี่ไม่ใช่นี่เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ เอาวางไว้ก่อน เออ เอาเอาตัวเตี้ยก็ไม่ต้องไม่ต้องเอามานั่งนี่เอาตัวเตี้ยให้ เออ เอาจะถามอะไรก่อนนะ เอาเอานั่ง นั่งเลยนะ แล้วย่ามมาจากไหนเนี่ย
ก็ก่อนบวชเป็นพระ
ฮะ
บวชเป็นพระแล้วสึกมา
บวชเป็นพระแล้วสึกมา เดี๋ยวเข้าไปอีกนิดนึง อันนี้คือย่ามตอนเป็นพระเหรอ
ครับลาจากวัด
สึก สึกมานานแค่ไหนแล้ว
ก็ยังไม่นานเท่าไหร่
ฮะยังไม่นานกี่วันกี่เดือน
ก็เกือบปี
เกือบปี แล้ว แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ชีวิต
ก็มันไม่มีญาติครับแล้วก็มีปัญหา
ฮะ
ก็เดินเร่ร่อนไปทั่วเพิ่งกลับมาจากศรีสะเกษเลย ไปถึงศรีสะเกษ
แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นครนายกเดินไปศรีสะเกษ
อยู่นครนายกเดินไปศรีสะเกษแล้วทำไมจึงไม่นั่งรถ
ไม่มีตังค์พอดีตั้งใจไว้ว่าถ้าเจอตังค์พันหนึ่งจะเดินจะกลับบ้าน แล้วเจอ
อะไรนะ
แล้วเจอตังค์พันหนึ่งก็เลยกลับตั้งใจว่าถ้าเจอตังค์พันหนึ่งจะจะกลับตอนแรกก็จะเดินไปเรื่อยครับ แล้วพอเจอตังค์ข้างทาง พันหนึ่ง
เจอจริงๆเหรอ
เจอจริงๆแล้วก็เลยนั่งรถกลับเพิ่งจะนั่งรถกลับมาเนี่ยครับ
แล้วทำไมไม่หางานการทำ
ก็มันไม่มีบ้านไม่มีที่พัก
ฮะ
มันไม่มีบ้านไม่มีที่พักมันทำยาก
ไม่มีบ้านไม่มีที่พักเอาแล้วแล้วบ้านเราไปไหน
มันไม่มีญาติครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
แล้วพ่อแม่
ก็ไม่มีครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สี่สิบกว่าครับ
แล้วทำไมถึงสึก
ก็ มันอยู่ไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้บวชบุญบวช
บางทีมันมันมันนี่ครับ มันโดนพวก พระนู่นนี่เขา
เอาไม่เป็นไรงั้นอดีตไม่ต้องพูด แล้วทีนี้ จะเดินกลับบ้าน
ไปเรื่อยๆครับกะจะมาหาที่นอนแล้วก็เดี๋ยว พอหายปวดขาแล้วก็ไปต่อ
แล้วอนาคตล่ะ
ก็ตายตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ
ฮะ
ตายตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ
อ๋อตายตรงไหนก็ตรงนั้น
ครับ
พูดง่ายดี
ก็มันก็เป็นอย่างนี้ครับพอเดินมา ตลอดแล้วก็
แล้วเมื่อคืนนอนไหน
เมื่อคืนนั่งรถกลับมา แล้วก็นอนศาลาตรงสระบุรี นอนข้างทาง
ข้างทางแล้วยุงไม่กัดเหรอ
ก็กัดครับ ก็มันก็ชินแล้ว
ไปอาบน้ำตรงไหนแปรงฟันที่ไหน
อืมไม่ได้ <laughs> แล้วก็บางทีเจอเจอวัดก็แวะเข้าวัดขอข้าวพระกิน
ไม่อาบ ไม่ได้แปรง อ๋อขอเข้าวัดกิน
แล้วก็ไปเรื่อยครับ นี่เดี๋ยวก็กะจะไปนอนพักวัดตรงนี้เพราะเคยวันนอนพักกันอยู่เดี๋ยวพอนั่งพักก็ให้พักสองสามวันแล้วก็แล้วก็ออกครับ
อ๋อ แล้ว วางอนาคตยังไง
ตายครับ
ฮะ
ตายครับ
ตาย
มันก็ต้องตายอยู่แล้วครับ
ตายกับเรื่องอนาคตคนละเรื่องกันอนาคตเราเตรียมยังไงชีวิต
มัน ก็ไปเรื่อยๆครับ ก็อยู่อย่างนี้เดินเรื่อยๆอย่างนี้มันก็บางทีมันก็ไม่ได้กิน บางทีมันก็ลำบากแต่ก็ตายตรงไหนก็ตรงนั้น
มี มีลูกเมียไหม
ไม่มี
แล้วจะไงต่อชีวิต เร่ร่อนไปเรื่อยๆ
ก็ตั้งใจแบบนั้นนะครับเพราะมันไม่อยากที่จะไป
แล้วไม่คิดปักหลักปักฐานเหรอ
มัน ไม่คิดนะครับ
ไม่คิด แต่ว่าถ้ามีเงินสักหมื่นหนึ่งเที่ยวไปไปทำอะไร
มันเป็นไปไม่ได้ครับ
ฮะ
เป็นไปไม่ได้แล้วครับ
เป็นไปไม่ได้
ผมไม่ไม่ไม่หวังสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
แล้วถ้าเกิดมีนะทำไง เงินหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งมันก็ มันทำสร้างครอบครัวไม่ได้อยู่แล้วมันก็อย่างน้อยมันก็ต้อง มันต้องมีที่พักมันต้องมีบ้านมันก็ต้อง หมื่นหนึ่ง คิดไม่ได้มันคิดไม่ออกเพราะมันไม่เคย
อะไรคิดไม่ออก
พอมันมองไม่เห็นว่ามันจะ
แล้ว แล้วเราจะไปใช้อะไรตรงมันถ้ามีหมื่นหนึ่ง
ก็ เดินทางไปเรื่อยๆ
ฮะ
เดินทางไปเรื่อยๆครับ
เดินทางไปเรื่อยๆแล้วไม่คิดจะหางานการทำเหรอ
มันยากแล้วครับ
ฮะ
มันยากแล้วครับ
ยากยังไง
มันต้องมีที่พักก่อนแล้วมันต้องรู้จัก คนที่ งานอะผมทำได้แต่มันบางทีมันไอ้นี่ มันลำบาก
ลำบากไง
มันนี่เนี่ยครับ อย่างทำงานมันต้องรู้จักคนนู้นคนนี้อย่างผมไปทำเนี่ยที่อื่นถ้าผมอยู่สมมติว่าทำแล้วมัน อยู่ไม่ได้จริงๆมันก็ต้องไปอยู่ดีอีกอยู่ดีเพราะมันไม่มีหลักปักฐานอะไร
ก็แสดงว่า ชีวิตชอบเลื่อนลอยมากกว่า
ไม่ได้ชอบมันก็อยากสบายทุกคนนะครับมันก็อยากมีตังค์ทุกคนครับแต่
นั่นน่ะ
บางครั้งมัน อย่างผมเนี่ยมันปัญหามันแบบ มันก็ มันพูดไม่ถูกมันอธิบายไม่ถูกครับมันเจอแบบเรื่องราวมานู่นนี่นั่น
แล้วเราขยันหรือเปล่าหรือขี้เกียจ
ทำได้แต่ งานน่ะไม่ได้ขี้เกียจหรอกครับเพราะโอ้โหลำบากอย่างนี้ไม่มีบางทีมันมันก็รู้จัก
เอาเรื่องเลือกถ้าว่ามีงานทำกับเดินเร่ร่อนงี้เลือกอะไร
ก็ทำงาน
ทำงาน
ถ้าก็ต้องทำงานก่อนได้ไม่ได้ก็ต้องทำก่อน แล้วก็ถ้า
แล้วคิดว่าเท่าไหร่วันเท่าไหร่ค่าแรง
ข้าวกินแล้วก็มีบ้างก็พอแล้วครับ
มีที่พัก
ครับ
มีข้าวกิน
อันนี้อันนี้เรื่องจริงจากใจเลยเพราะผมผมเดินมางี้มาหลายเดือนแล้วเดินไปศรีสะเกษสองเดือนกว่าเดินปวดขาไปเจอขึ้นเขา
แล้ว
แล้วไปเจอในป่าว่า
ไปแล้วไปวัดไหนแล้วเขาไม่ชวนให้ทำงานเหรอ
ไม่มีว่าสมัยนี้คนเดินแบบผมมันเยอะแต่ส่วนมากเขา จะไปแล้วไปสร้างปัญหา
ฮะ
ไปแล้วไปสร้างปัญหานู่นนี่พระพระสมัยนี้เขา ให้แค่พักแล้วก็กลางคืนเขาก็จะปิดละ ก็เดี๋ยวก็เดินออกไปขอข้าวกินบางทีเขาก็เขาก็ให้
แล้วถ้าเกิดว่า ให้เป็นยามเนี่ยเอาไหม กลางคืน
ก็ได้อยู่ครับ
นะ
ก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้ แล้วคิดว่าจะจะวันเท่าไหร่
แล้วแต่จะให้ครับขอมีที่พักมีข้าวกินก่อนเพราะตอนนี้มันก็เลื่อนลอยเดินไปศรีสะเกษมา โอ้โหไปก็ บางทีก็อยากจะไปหางานทำแต่มันไปยากแล้วมันทำยากแล้วมันต่างที่ไป
นะ
มันต่างที่ไปมันก็ทำยากเพราะแต่ตรงนั้นเขาก็ต้องหางานทำกันเยอะ
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่าวัด พุทธแสงธรรมมีงานให้ทำนี่ทำไหม
ก็ต้องทำก่อนครับตอนนี้
ลองดูก่อน
ครับถ้าถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวผมก็ต้องออกเดินไปต่อ
<laughs> ฟังดูอย่างนี้แล้วสงสัยยากแล้วล่ะ เอางี้เดี๋ยว ก็คิดว่าต้องเลือกชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับมันก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละครับเพราะผม
เอาแล้วแล้วถ้าหลวงพ่อให้เงินสักสามพันไปทำอะไร มีเงินสามพันเลย
ก็เก็บไว้เดินทางเอาไปเรื่อย
เดินทาง
ไว้กินนู่นกินนี่บางที ก็ มันก็เป็นไอ้เนี่ยครับ
โอเค เออญาติโยม ใครต้องการบวชพระ ในวันที่สิบเก้าเดือนนี้พฤษภา เก้าโมงก็เดินรอบโบสถ์เลยนะ แล้วก็วันที่สิบแปด สี่โมงเย็นก็ปลงผมนาค ตอนนี้ใครที่จะบวชก็ สมัครได้เลยนะเพราะอาตมาจะ อีกสักสองสามวันก็จะปิดรับสมัครเพราะว่าจะต้องไปฝึกขานนาคแล้วก็มา ฝึกปฏิบัติธรรมบ้างก็จะได้รู้ข้อวัดนะ ใครจะสมัครก็แจ้งมาที่เบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะ เบอร์อะไร